โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เศร้าอ่ะ
เศร้าอะไรครับ
อดหัก
อกหัก
อืม
ใครทำอกหักมา
น้องมิเกล
พี่วิ่งเลี้ยวมากับใครอ่ะ
ไก่โลนไง
ใครไว้ลุ้นเนี่ย
มิเกลได้สิบป่ะเนี่ย
ขอตบหัวเล่นหน่อยดิเร็ว
อ่าเลิงซะแล้ว
ขอตบหัวเล่นหน่อยดิน้อง มานี่ดิ
เดี๋ยวหัวคิดว่ามึงหลุดไหนพรมมึงเนี่ย
เร็วล้น ไม่ได้เหรอ
ขวาช้อนแป๊บ
ยังไม่สำนึกอีก
นิดนึงนิดนึงอ่ะ
เดี๋ยวกูโทรฟ้องไอชอนก่อนฟ้องไอชอนก่อน
ท่าไหนแล้ว
ไอชอนไหนเกลเรือเรือไอชอนไหมดีออตี้
อุ้ย
ลบหน่อยพระเอกมา
มึงแหกปากหา
มิเกลอย่าเล่นขี้มูก
พี่ก็มาห้ามหนูสิ
นี่ไงห้ามอยู่ห้ามเล่นขี้มูกห้ามเล่นขี้มูก
หนูต้องกลัวไหมนะห้ามแบบนี้น่ะ
ต้องกลัว
ต้องกลัวเหรอ
ถูก
ห้ามแบบนี้ต้องกลัวเหรอเนี่ย เว้ยน่ากลัวจังเลยเว้ยกลัวกลัวกลัว กลัว
ห้ามเล่นอีกนะ
กลัวจัง กลัวกลัวกลัว
กลัวแบบไม่จริง
กลัว
เอา มามากับพี่พบาย
เอาขึ้นผิดคัน
ปลดล็อกให้ก่อนนะงั้นอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นผิดคันขอโทษครับ ขอโทษครับ พี่ชอนมากับคุณดื้อดื้อหนูไม่ดุใคร
เขาไม่ใช่คนอื่น
หนูไม่ดุ
เกลนั่นแหละเป็นคนอื่น
พี่ชอนมาดุใคร
น้องแดกปลอบเกลหน่อยน้องแดกขอร้องล่ะ
ร้องไห้นะครับ โอ้โอ้นะครับบ้าน
นี่ ครับด้วน ไม่เห็นมีใครเลย วิพี่พุดดิ้งขับรถทีนึงเกลกระเพกอีกแล้ว ตลอด ขับไม่ดูทาง ดูดิเกลกระเพกอีกแล้วพี่พุดดิ้งขับรถอะไรเนี่ย ขับอะไรก็ไม่รู้ขับรถแล้วเดียวกระเพกตลอด
เกลบ่นอะไรอ่ะ ฮะ น้องโด
หืม
เกลบ่นอะไรก็ไม่รู้ปวดหัวไปหมดละ
ไม่ก็พี่ขับรถหน้าทำไมพี่ขับรถอย่างนั้น
ใช่ดูเดียวกระเพกดีครับ
เกลเพิ่งเพิ่งขับเมื่อกี้ทีเดียวตัวเองขับมาตลอดทางขับชนไม่มีใครว่าเลย
นั่นแหละพี่ขับ พี่ขับดาวเพกดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บหมดแล้ว
น้องทรงติงอยู่ไหนเอ่ย ได้เห็นทรงติงไหม อ๋อ
ไปไหนอีกอะ
ไปเที่ยวปะ แล้วพี่มาทำไมแรงนี้น่ะ
แล้วฉันจะทำยังไงให้เธอพาวเธอพลาว แล้วเกลมันไม่รอไอ้แดกมันกินขนมก่อนแล้วเมื่อกี้
ในพี่มีเยอะ
เออกิน
ด้วย
งั้นกินเลย
เดี๋ยวรถคว่ำ
ลองกินดิ
โอเค
เฮ้ยยายา
ไม่เห็นวินเลยปกติ
มันต้องเป็นคนขับปะ
ใช่
ไม่มันบิน
แดกลองกินดิ
รถพังเลยเอ้า
พูดอะไรได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ย
รถพังเลย
ขับรถเป็นปะเนี่ย
ไม่มีดอกซ่องแล้ว ใครมีดอก
พี่นี่มีกล่องซ่อมไหม
เรียกช่างแป๊บมันน่ะ
หมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเรียกช่างก่อนนะ
ได้ดอกแดก เราไม่ฟาร์มกันหรอคนเล่นอ่ะ
เพิ่งซ้อมอีสปอร์ตเสร็จเรียมยังไม่ได้ฟาร์มขี้เกียจ
เออเราไม่ส่งเงินกันหรอ
อะไรนะ
เราไม่ส่งเงินกันหรอ
ส่ง
ช่างอยู่เปล่าวะ
อยู่ช่างต้องอยู่เนี่ยช่างมีตั้งเก้าคน
มีแค่เก้าคน
แล้วปกติช่างมันต้องมีกี่คน
จะไปด้วยหรือ
กูว่าช่างไม่อยู่ก็ส่งโลไปตั้งเยอะ ช่างตอมอไปแล้ว
เก้าคนไม่เยอะหรอก
เยอะแหละ
ช่างตอมอไปแล้ว ส่งหาใครดีวะ ช่างคนนี้อยู่เปล่าวะ
ช่างมาแล้ว
เอาว่าไงสัตว์
ซ่อมรถครับซ่อมรถให้หน่อย
<laughs>
ช่างหน้าตาแปลกๆมอมแมมตรงไหน
มากเลยอ่ะมันดูมอมแมมอ่ะมันเหมือนหมาแบบมอมแมม
ไม่ โอ้โห เหมือนหมาเล่นโคลนอะไรอย่างงี้ปะ
เออ
ออกจะน่ารัก
ใครเป็นคนบอกว่าน่ารักอันนี้บอกเองหรือเปล่า
ก็คนเราก็ต้องชมตัวเองอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
เชิญครับคุณหญิง
ขอบูครับพี่วิงเลียง
เกลว่าดอกแดกน่ารักไหม
เกลเอ้ยเกลไอ้พุดดิ้งนี่หนุ่มใหม่เหรอมี
ฮะ
หนุ่มใหม่อะไรล่ะ
สามีแล้วก็ ดูแลสามีหน่อยอย่า
เออ
โอ
อย่าแบบมามั่ว
แต่งงานแล้วยังจะ
้ย
ไปเลยมีสามีแล้วก็ดูแลสามีหน่อย
มาแอมเด็กอีกเนี่ย
หนุ่มใหม่ก็แย่ละ
เป็นไงช่างเกล
ดีว่ะ I love เลิศสแมนแต่นเลย อืม แล้วจะไปเที่ยวไหนอีกอะ
เออฮะ
จะไปเที่ยวไหนเนี่ย
พี่วิลลี่ทำไมไม่รัดเข็มขัดพี่
อ๋อเข็มขัดมันไอ้นี่ไม่ค่อยดีอะระบบ safety รถคันนี้มันกาก
เอาว่ารถกากเลยขับไม่ดีเดี๋ยวคนอื่นเขาจะตายนะ
รถมันกากเกลรถมันกากรถมันกาก
แล้วรถกากเลยขับห่วยแตกเอง
ฮะ พูดว่าอะไรนะ
เรียนขับรถห่วยแตก
มึงสิห่วยแตก
มาโทษว่ารถกาก
ไหนเกลจะขับรถไปเที่ยวอะไรไหนเนี่ยอีกแค่สี่นาทีนะต้องไปกันแล้วเนี่ย
สี่นาทีก็มีความหมาย
งั้นไปไหนพูดมาเลย
เอลหนุ่ม อา วี อา วี อาวี
อาวี แลนด์ม่วงนะ
เออเล่นม่วน
ไม่มีหนุ่มไหนจริงใจเท่าผมละ
พ่อเขาชื่ออะไรแล้ววะ
ร้อง
พ่อไอตู่ชื่ออะไรแล้ววะ
เอา
เว้ยเขาไม่ตอบแชทเกลอ่ะซิง
หาหนุ่มเคยเล่นให้คนหนึ่งดิ
เขาไม่มีใจให้เกลแน่เลยไม่ยอมตอบแชทเดียวเนี่ย
หนุ่มเคยเล่นนับสองเข้าหนึ่งอ่ะมีปะ
โหเต็มเลย
อืม ใช่หรอเขาไม่ฟังของตัวเองเหรอ
อะไรนะ
เขาไม่ฟังของตัวเองเหรอ
ไม่หมายถึงที่ช่วยเขาฟาร์ม
ไม่
สองเข้าหนึ่งแก๊งเคอเรนไง
สองเข้าหนึ่งอ่ะเขาให้เราอ่ะมีปะ
คงหาไม่ได้หรอก
ถ้ามีเราก็พร้อมจะไปกับเธอ
ดูสิท่าเธอน่าจะได้ไปคนเดียว
แล้วแต่ ไหน อา วี
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาไม่หนาไม่ใช่หนา ไม่มีคนเรียก
โอ้
พี่บุญดิ้งทำครับ
โอ้โห
ขอโทษค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
อุ้ย
เลนนี่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ถอดรองเท้าหน่อยได้ไหมคะมันมองไม่เห็นน่ะ ถอดหนึ่งที
เดี๋ยวต้องตามให้พี่เขาหน่อยลูก
นั่นสวยเลยทีเนี้ย ขอโทษนะครับเธอ
ไอตู่ก็ไม่น่าอยู่พ่อมันก็ไม่
อ่าไม่ไม่เป็นไรนะครับ
ตอนแรกคิดว่าพวก
น่าอยู่แล้วงั้นน่ะ
ลูก
ออมสินน่ะ
ลูกมันลูกผมมันซุ่มซ่ามเองครับไม่เป็นไร
ไอ้ซุ่มซ่าม
ไอ้ก็หนูมายืนตรง
เขาโกรธแล้วปะวะ ไอเกลไหนหนุ่มอาวีไม่เห็นมีเลยเมื่อกี้
อาวีคือแก๊งเลย
มันน่าจะไปหมดแล้วไอตู่ก็ไม่รับสาย งั้นเราไปดีกว่า
ยอมละโดนด่า
พี่ตึกตึกวอนมิวสิกนี้เด้าไปได้ปะ
ไม่ได้อย่าทำ
ฮะ
อย่าทำ
ทำไมล่ะ
เข้าไม่ได้
เพราะอะไรอ่ะ มันเข้าไม่ได้แล้วเหรอ
เขาให้เข้าเหรอเราเราไม่ใช่สมาชิกวัดมิวสิกไง
นะ
งงเลย
ลุงดีขับรถพังแล้วไปซ่อมให้
พี่ฟิน
ไม่ครับ
มาอวยพรพี่พุดดิ้งหน่อยแล้วพี่พุดดิ้งแต่งงานแล้ว เออ
หายหาย
โคตรเหลือน่ะ
ที่แต่งงานกับใครนี่
ยังไม่ได้
เขารู้กันทั้งประเทศแล้วพี่อ่ะ
เดี๋ยว
พี่ป๊าป๊าเหรอนั่นน่ะ พี่ไม้เหรอ
พี่ด้วยครับพี่
พี่ไม้ทำอะไรอ่ะ
ไป รับของทำยามา
ใครอ่ะ
เฮ้ยแต่งตัวเหมือนเกียว
เออแต่ตัวดำคนอื่นเขาทำไมอ่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชุดตั้งเยอะตั้งแยะ
ว้ายอะไรนะครับ น้องหวังครับน้องหวัง
อย่ามาเตะ อย่ามาใกล้
มีแต่คนยิบเลียวนะ
พูดพูดอะไรอ่ะ
สวัสดีครับฟู เป็นไงหนูเหมือนมะ
หัวบ้านเลยค่ะ
สวัสดีครับฟู
ครับ
พี่น้อยครับฟู ไปซ้อมหรือยังครับ
กำลังออก
ไปซ้อมยังครับฟู
เกียวเกียวก็เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
วะ
สวัสดีครับ
อะไรนะครับ
สุดหล่อ
ดีครับสิเลอ
เฮ้ยกินอะไรวะ
สวัสดีครับ
ฮะ
ฮะ พิมพ์
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับพี่
ฮะ
ว่าไงครับว่าไงครับ
พิมพ์
ว่าไงครับพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับพี่
ใครอ่ะไม่ใช่
ครับพี่ ว่าไงครับพี่
เต็มบบ
จ๋าเหรอ
โอ้
ไอสัตว์นี่
ฮะ ชัดเจ๋วเลยนะตอนด่าชัดมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เหมือนปะ
ไปดีกว่า
โอ้โหโคตรแมนตอน
ไปดีกว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยเหลือน
ทำอะไรอ่ะ
รอช่างครับ
รอด้วยได้ไหมครับ
รอรอรอได้ครับ
ไม่ซ้อมเหรอครับเนี่ย ดูชีวิตคุณว่างมากเลยนะครับเนี่ย
ว่างว่างครับ
นี่เขาตอบแต่เกีย
เจอกันในเทรนนิ่งนะครับ
ได้ยินไหมครับ
ได้ครับช่างครับคันนี้ครับคันนี้ครับช่าง
ครับผม
ซ่อมให้ด้วยได้ไหมครับ ซ่อมให้ด้วยได้ไหม
ใช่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 ซ่อมซ่อมอะไรครับ
ซ่อมรถครับ
รถคันไหนครับ
รถอยู่ใน กาลาดครับ ซ่อมให้ด้วยได้ไหม ซ่อมให้ด้วยได้ปะ
คุณคุณ
ไม่ได้เหรอ
ซ่อมคันนี้ด้วยนะ
เปิดเปิดมาเลยครับเดี๋ยวซ่อม
ใครไม่ออกไป training กูปรับ
เออเออ เออ
ปรับหมดนะ
เจอกันนะนะ
คันนี้ครับพี่คันนี้ครับ
ใช่ครับซ่อมคันนี้อีก
ไปแล้วนะ
ไปไหนอ่ะ
ไป training เว้ยไปปะแก
ไปดิ
ไป train เออมันต้องไปแล้วแกไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนปรับนะ
ไปดิ ไม่เป็นไร
แกจ่ายให้เราใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวให้พี่ฟินจ่ายให้
เอ้ย เอางั้นเลยไง
พี่ฟินรวย
เออรวยจริง อันนี้ไม่เถียง
พี่ครับขอเงินหน่อยได้ไหมครับ
ซ่อมคันนี้ครับ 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 พี่ครับ ซ่อมคันนี้ครับ
ยังไม่ออกไปกันอีก training กูปรับไม่หมดเลย
มึงเป็นใครเนี่ย
กูเลี่ยมกูเลี่ยมเสี่ยวและน้ำตาล เสี่ยวเลี่ยมและน้ำตาลอ่ะจับปะ
ใช่ครับเก็บเก็บ
ว่าเดอะบอสผมได้ไงครับพี่ เดอะบอสผมไม่เท่หรอครับ
เรื่องสองหนึ่งหนึ่งสี่ห้าครับ
ใครเล่นมารายงานตัวกูเลย
แก๊งไหม
ใครเล่นมารายงานตัวกูด้วยนะ การทหารวัวซา
โอเคครับผม
ใครเอายอดมาเล่นมารายงานตัวเลย
ไปเทรนนิ่งกันเถอะ
ไหนอะเมื่อไหร่จะได้ซ่อมน่ะ
ถามช่างเลยครับ
เจอกัน
สักครู่นะครับคนสวยเดี๋ยวช่างไปซ่อมให้นะครับรอช่างสักครู่นะ
โอเคครับคุณสร้าง
ครับผม
เข้ามาแล้วนะสรีป
พี่พี่ พี่รีบไปไหนอ่ะ พี่รีบไปไหนเนี่ย
เกลทำ เกลทำเสียงอะไรเนี่ย
พี่รีบไปไหนหนูถามเนี่ย
ทำเสียงแบบนี้ไม่ให้ไม่ไม่เลี้ยงแล้วนะ
ทำไมอ่ะ พี่จะไปเลี้ยงหนูเหรอหนูเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ถ้าหนูเป็นแบบนี้พี่จะไม่เลี้ยงหนูแล้วนะ
ทำไมอ่ะ งั้นหนูขอหมื่นหนึ่ง
หนูกลับไปเสียงเดิมก่อนเดี๋ยวพี่ให้
ก็หนูขอหมื่นหนึ่งก่อนเดี๋ยวหนูจะกลับเป็นเสียงเดิมพี่เอาตังค์มาก่อน
งั้นก็ไม่ต้องเอา
หนึ่งศูนย์แปดแปด
แค่นี้ต้องไปกับเรา
ฮัลโหลนะ
ยาอ่อนชิบหายเลยคุยกับผู้ชาย
เร็วมา ที่รถเร็ว
โอเคครับ
หนูเมื่อไหร่หนูจะโตเนี่ยฮะ
หนึ่งศูนย์แปดแปด
หนึ่งศูนย์แปดแปด
อะไร
หนึ่งศูนย์แปดแปด
ไม่คุยด้วยไม่ไม่คุยกับคนไม่รู้จัก
เอามาหนึ่งศูนย์แปดแปดก่อน
ไม่คุยด้วย
นี่ไงคุยอยู่เนี่ย
ไม่แล้วไม่ไป training หรอยี่สิบ
ก็เอาก็เอามาก่อนหนึ่งศูนย์แปดแปดเดี๋ยวก็ไปแล้วเนี่ย
เสียงโคตรเหมือนพี่เบิ้มเลย
ฮัลโหล
เร็ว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 
บ๊อบบ๊อบบ๊อบเตือนน้องดิ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยังไม่มีใครจ่ายช่างเลยครับ
เจ็บคนหัวฟ้าเลยครับพี่ช่าง
บอกให้เราโอ้ย
เต้นไม่ทันหรอกบ๊อบโทรแล้วเฮ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
ได้อะ
อะไรมีมาใหม่นี่ไง
เขามาตามแล้วเกล
โอ้ ฮัลโหลฮัลโหลครับ
เนี่ยไปแล้วบินแล้วเจอกันเพื่อน หมื่นหนึ่งของหนูล่ะหมื่นหนึ่งอ่ะ หมื่นหนึ่งของหนูล่ะ
ไปไหนฮะเกล
หมื่นหนึ่งของหนูล่ะ หมื่นหนึ่งอ่ะ
อืมทำเสียงพี่เบิ้มอ่ะ
เอามาเอาหนึ่งหมื่นมาให้หนูก่อนเอาหมื่นหนึ่งมา เอาหมื่นหนึ่งมา เอาหมื่นหนึ่ง เอาหมื่นหนึ่งมา เดี๋ยวลองจุ๊บหน่อย
อืม
ป๊อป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 ฝากฝากชุบน้องด้วย วันนี้คุยกับมันไม่รู้เรื่อง เต้นไปแล้ว ไปไปซ้อมเทรนนิ่งก่อน
เป็นไรนะ เกล
ไปเร็วออกตอมอได้แล้ว
เดี๋ยวบ๊อบต้องไปแลกสิทธิ์
อ๋อโอเค
ว้าว วิ มาส่งรูปมาให้เดวด้า เขาไปซ้อมก่อนนะคะ
พรุ่งนี้มีอะไรบ่าวะ
เธอว่างไหมพรุ่งนี้ ไปเดทกัน